กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ ทุกๆท่านนะคะ yasothara สิริภาประภากรนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้มา อัดคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะมา กล่าวว่าในเรื่องของ ธรรมบรรยายนะคะ เหมือนที่อาจารย์เคยได้ทำไว้แต่ก่อนๆเนาะนะคะ วันนี้ก็เลยว่างสักประมาณครึ่งวันนิดหนึ่งก็เลยได้ถือโอกาสอันดีแล้วก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ เย็นสบายด้วยนะคะ แล้วก็ได้ข่าวว่าพายุเข้านะคะ วันนี้ก็เลยอาจารย์ก็เลยได้มา เสวนานะคะว่าในเรื่องของกรรมกำหนดนะคะ หรือการลดกรรม 45 อย่างนะคะ หรือ จั่วหัวว่าด้วยเรื่องของการมาทำความดีละเว้นความชั่วนะคะกันดีกว่านะคะ ซึ่งวิถีชีวิตเนี่ยนะคะที่ การเกิดมาของมนุษย์เนี่ยนะคะมีเวลาของมัน หรือเราท่านทุกคนนะคะที่เกิดมาบนโลกมนุษย์ใบนี้เนี่ยเราจะมีเวลาอยู่บนโลกมนุษย์ในเวลาอันจำกัดนะคะ ดังนั้นจึง สมควรอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของ การสั่งสมบุญ การลดกรรม แล้วก็การละเว้นจากความชั่ว และก็การสรรสร้าง ซึ่งความดีตามแนวทางหรือตามหลักการทางพระพุทธศาสนานะคะ ดังนั้นนะคะ เรามาศึกษาว่าในเรื่องของกรรมมีจริงหรือผลของกรรมเนี่ยนะคะมีอยู่จริงนะคะ กรรมดีนะคะมักจะให้ผลดีกับผู้กระทำกรรมชั่วมักให้ผลชั่วนะคะกับผู้กระทำนี่ก็คือหลักการยืนยันนะคะทางพระพุทธศาสนาหรือพุทธดำรัสนะคะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะซึ่งกล่าวโดยสรุปว่าผู้ใดทำกรรมอันใดไว้จัดเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนะคะ ผู้ไม่ได้ทำต้อง ยังไงคะผู้ไม่ได้ทำก็จะไม่ได้รับสิ่งนั้นนั่นเองนะคะ ดังนั้นความเข้าใจผิดในเรื่องนี้มีอยู่ ให้เห็นแล้วก็ได้ยินอยู่เรื่อยๆได้ฟังอยู่เนืองๆเช่นมารดาบิดาทำไม่ดีต่างๆนานาให้เห็นเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแก่ชีวิตบุตรธิดา ก็มักกล่าวกันว่าลูกรับเคราะห์แทนมารดาบิดาบ้างหรือลูกรับกรรมแทนมารดาบิดาบ้างความจริงไม่ใช่เช่นนั้นนะคะ กรรมของผู้ใด ย่อมผลย่อมเป็นของผู้นั้นนะคะจะรับผลกรรมแทนกันไม่ได้เลยนะคะมารดาบิดาทำไม่ดีทำบาปทำอกุศล นะคะยังอยู่ดีมีสุขเพราะผลของบาปอกุศล ยังไม่ส่งผล นั่นเองนะคะ แต่บุตรธิดาที่ไม่ทันได้ทำบาปทำอกุศลกลับต้องมีอันเป็นไปในรูปแบบต่างๆ นั่นเป็นเรื่องของการรับผลของกรรมนะคะ บาปอกุศลที่ทำไว้ในภพชาติก่อนด้วย ที่ตามมาส่งผลในชาติภพนี้แน่นอน บุตรธิดาผู้ได้รับผลไม่ดีต่างๆนานา ต้องทำกรรมไว้ไม่ดีในชาติภพหนึ่งแน่นอน แต่เราไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้น ไม่ใช่บุตรธิดารับผลกรรมแทนมารดาบิดา ผู้จะมาเกิดร่วมกันนะคะ เป็นแม่เป็นพ่อเป็นลูกกัน ต้องมีผลกรรมดีกรรมชั่วในระดับเดียวกัน ไม่แตกต่างห่างไกลกัน จึงทำให้เหมือน ลูกรับกรรมแทนพ่อแม่ผู้ทำบาปอกุศล ลูกที่มารับผลไม่ดีต่างๆ ขณะที่พ่อแม่ผู้ประกอบกรรมไม่ดีนั้น นั่นแหละกรรม เพราะกรรมไม่ดีของลูกส่งผล ทันในระยะนั้นจึงทำให้ยากต่อการเข้าใจได้ จึงทำให้เกิดความสับสนกันมาก กรรมของคนหนึ่ง ผลจะไม่เกิดแก่อีกคนหนึ่งอย่างแน่นอน นะคะ นี่ก็คือจะว่าด้วยเรื่องของกรรมมีอยู่จริง ผลของกรรมมีอยู่จริงนะคะ กรรมดีให้ผลดีจริง กรรมชั่วให้ผลชั่วจริงนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ดังนั้นในหัวข้อจั่วนี้นะคะ ก็ได้บรรยายว่าด้วยเรื่องของกรรมกำหนดที่เราจะต้องทำความเข้าใจบางเหตุการณ์บางประการบางอย่างเนี่ยมันก็ยากที่เราจะวิเคราะห์ ยากที่เราจะเข้าถึงหรือยากที่เราจะรับรู้ในเรื่องของกรรมกำหนดได้นะคะ แต่ให้เราได้เข้าใจเลยว่าไม่มีใครรับกรรมแทนใคร ไม่มีใครตายแทนใครได้นะคะ อาจจะเป็นวิบากนะคะของผู้ที่กำลังจะเกิดที่ต้องได้รับผลบางอย่างในอดีตนะคะ แต่ผู้อยู่ในปัจจุบันนะคะที่กระทำลงไปก็จะได้รับผลของกรรมใหม่ ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นกรรมที่ถูกสร้างด้วยกายวาจาใจและเจตนาเป็นหลักนั้นนะคะ จะเป็นเรื่องดีไม่ดีก็ตามนะคะ ย่อมนะคะมีผลต่อผู้กระทำนั้นนะคะ เป็นหลักประกันสำคัญ นี่ก็คือคำสอนทางพระพุทธศาสนา และไม่มีพิธีกรรมการล้างบาป ไม่มีพิธีกรรมในการที่จะทำให้บาปกรรมนั้นลดน้อยลงได้นะคะ แต่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธดำรัสว่าถ้ารู้ว่าตนเองมีวิบากกรรมอย่างใด เพียงเราไม่สร้างมันเพิ่ม เพียงเท่านั้นกรรมก็จะไม่เพิ่มนะคะ นะความหมายของกรรมนั้นมันจะไม่เพิ่มปริมาณที่มากขึ้นนะคะ ทางกายเนี่ยไม่ว่าแต่เราจะพูดใครไม่ดีนะคะหรือเราสงสัยอะไรบางอย่างถ้ามันเป็นความไม่จริงเนี่ยถ้าอะไรก็ตามที่มันหลุดออกจากปากเราแล้วแล้วก็ทำให้บุคคลที่3เนี่ยรับรู้ถึงเนื้อความนั้นนะคะเราจะต้องได้รับผลหรือวิบากกรรมนั้นแน่นอนยิ่งถ้าบุคคลที่3ที่เรากล่าวถึงนั้นเขามีจิตเมตตาเขามีคุณธรรมเขามีจริยธรรมเขามีศีลธรรมด้วยแล้วนั้นนะคะจึงจำเป็น จึงสำคัญหรือจะมีผลที่ยิ่งใหญ่ต่อผู้ที่ นำเรื่องราวของเขาเนี่ยไปพูดในทางที่ไม่ดีอย่างเช่นนะคะ เราไปจาบจ้วงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าโดยที่เรายังไม่ได้รับทราบหรือรับรู้ความจริงเราไปปรามาสนะคะบุพการีพ่อแม่โดยที่เรายังไม่ได้วิเคราะห์และศึกษาอย่างถี่ถ้วนว่าสิ่งที่เราปรามาสนั้นถูกหรือผิดอย่างใดนะคะอย่างนี้ดังนั้นทุกๆอย่างจำเป็นจะต้องศึกษาจำเป็นจะต้องสร้างความเข้าใจจำเป็นจะต้องวิเคราะห์แยกแยะชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็วิเคราะห์ตามอรรถะและพยัญชนะตามหลักการและเหตุผลและหาข้อสรุปร่วมกันจากการไถ่ถามผู้เป็นพหูสูตรผู้มีวิชาความรู้นะคะผู้ที่ ร่ำเรียนศึกษาในเรื่องของศาสนานะคะมานะคะที่มีความถูกต้องเทียบเคียงได้กับหลักวิชาการและเทียบเคียงได้จาก กับคัมภีร์ที่กล่าวถึงเรื่องของกรรมนะคะและการให้ผลของกรรมนะคะดังนั้นด้วยนะคะฉะนั้นจึงยากยิ่งที่เราจะไปเชื่อใครคนใดคนหนึ่งที่จะว่าเรื่องอย่างนี้ได้โดยปราศจากการศึกษาเล่าเรียนจากการเปิดคัมภีร์จากการศึกษานะคะ พุทธดำรัสจากพระพุทธเจ้านะคะอันนี้ก็เป็น EP แรกว่าด้วยเรื่องของกรรมกำหนดและการ เข้าใจรับรู้รับทราบว่าด้วยเรื่องของกรรมนั่นเองค่ะกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ